สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ประวัติศาสตร์ฟังเพลินระหว่างทาง วันนี้เราจะเดินทางเข้าสู่สามก๊กตอนที่ สามสิบสอง ชื่อว่า เพชรประกายแสง เรื่องราวในตอนนี้เป็นดั่งแสงสว่างที่พุ่งออกจากเพชรแท้ในห้วงมืดมิด เป็นจุดเริ่มต้นของบุรุษผู้จะถูกกล่าวขานไปชั่วกาล กวนอู
ฝ่ายฮัวหยงกับทหารที่ขับไล่ตามซุนเกียนไปนั้น อาศัยเพียงแสงสลัวแห่งพระจันทร์เสี้ยวประดับดาวบนอากาศ จึงจำซุนเกียนได้จากหมวกเกราะที่สวมไว้นั้นเท่านั้น ครั้นเห็นหมวกเกราะซึ่งโจเมาแลกมาจากซุนเกียนสวมอยู่ที่ศีรษะและกำลังขับม้าหนีสำคัญว่าเป็นซุนเกียนจึงขับม้าไล่ตามโจเมาไป โจเมาเห็นจวนตัวก็ชักม้าเข้าราวป่า ฟันต้นไม้เพียงระดับศีรษะแล้วเอาหมวกเกราะของซุนเกียนสวมไว้ ตัวเองชักม้าอ้อมมาซุ่มพุ่มไม้คอยทีอยู่ หัวหยงและทหารไล่ตามมาถึงราวป่า มองลึกเข้าไป เห็นหมวกเกราะต้องประกายแสงจันทร์เสี้ยวอยู่ ไม่รู้กลโจเมา คิดว่าเป็นซุนเกียน ถอยไปตั้งหลักสู้ในป่า จึงให้ทหารล้อมไว้ แล้วใช้เกาทันยิงอยู่พักหนึ่ง แต่ทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมก็สงสัย จึงพาทหารบุกป่าเข้าไปดู โจเมาซุ่มอยู่นาเป็นที จึงชักม้าเข้ามาหาหัวหยง เสียงเท้าม้าเหยียบหญ้าและกิ่งไม้ทำให้หัวหยงเหลียวไปดู เห็นโจเมาขับม้าตรงมาเงื้อเง่าจะฟัน หัวหยงจึงชักม้าเข้าเผชิญหน้า ตวาดด้วยเสียงอันดัง แล้วเอาเง่าฟันโจเมาตัวขาดสองท่อน ตกม้าตายในที่นั้น พอดีใกล้สาง หัวหยงจึงคุมทหารยกกลับเข้าด่านกิสุยกวน ฝ่ายซุนเกียนหลังจากเปลี่ยนหมวกเกราะกับโจเมาแล้ว ขับม้าหนีไปอีกทางหนึ่ง จึงพบเทียเภา อุ่ยกาย ฮันตง และทหารซึ่งหนีออกจากค่าย แล้วติดตามหาซุนเกียน จึงยกไปตั้งค่ายที่ตำบลเลียงตง แล้วมีหนังสือบอกข่าวศึกไปยังอ้วนเสี้ยว และกล่าวหาอ้วนสุดว่าถ่วงเวลาไม่จัดส่งเสบียง เป็นเหตุให้กองทัพของตนต้องพ่ายแพ้ ขอให้พิจารณาโทษตามวินัยศึก อ้วนเซียวรับหนังสือซุนเกียนแล้ว ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอ้วนสุดพัวพันถึงตัวอยู่ก็ตกใจ รีบสั่งคนสนิทให้ไปแจ้งข่าวให้อ้วนสุดรู้ แล้วว่าถ้าซุนเกียนเอาความเรื่องนี้ก็ให้สืบทอดทหารเลวเป็นแพะรับบาป โดยอ้างว่าได้สั่งการไปแล้ว แต่คนรับคำสั่งบิดพลิ้ว จากนั้นให้ฆ่าทหารเลวปิดปากเสีย สองพี่น้องจะได้พ้นมลทิน ความคิดของอ้วนเซียวไม่เพียงแต่โง่อย่างเดียวเท่านั้น หากยังเป็นความคิดที่เลวทรามต่ำช้า ผิดแล้วไม่ยอมรับผิด และหาทางป้ายผิดเอาชีวิตคน ซึ่งไม่เกี่ยวข้องเป็นเครื่องสังเวยความชั่วช้าของตนเสียอีก ในส่วนที่เกี่ยวกับกองทัพซุนเกียนที่เสียโจเมาและแตกพ่ายมานั้น เป็นเรื่องใหญ่ของกองทัพปฏิวัติ ทั้งเกรงว่ากองทัพจากเมืองหลวงจะยกตามตี จึงมีความวิตกนัก คิดอะไรเองไม่ออก จึงให้เชิญบรรดาเจ้าเมืองมาร่วมประชุมปรึกษา แต่กองซุนจ้านนั้นเดินเข้ามาประชุมในภายหลัง โดยมีเล่าปีกวนอูเตียวหุยติดตามมานั่งอยู่ข้างหลัง อ้วนเสี้ยวเห็นเล่าปีกวนอูเตี๋ยวหุยยืนอยู่ข้างหลังกองซุนจ้าน มีลักษณะน่าเกรงขาม จึงถามกองซุนจ้านว่าทั้งสามคนนั้นเป็นผู้ใด กองซุนจ้านจูงมือเล่าปีออกไปยืนข้างหน้าอ้วนเสี้ยวคู่กับตน แล้วแนะนำว่าท่านผู้นี้คือเล่าปี เป็นเชื้อพระวงศ์ของพระเจ้าฮั่นโกโจ เป็นศิษย์ร่วมสำนักของข้าพเจ้า ส่วนอีกสองคนเป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี เมื่อครั้งสงครามโจรโพกผ้าเหลือง ทั้งสามพี่น้องได้เข้าร่วมปราบโจรโพกผ้าเหลืองหลายครั้ง ทำความชอบแก่แผ่นดินไว้อันมาก พระเจ้าเลนเต้จึงโปรดให้ไปเป็นเจ้าเมืองเพงหวนกวน และบัดนี้ได้ร่วมกับข้าพเจ้ามาทำการด้วยกองทัพปฏิวัติ อ้วนเสี้ยวเป็นคนบ้ายศบ้าอย่าง และเกรงใจต่อคนผู้มียศฐานาดรตามวิสัยความคิดศักดินา ได้ยินว่าเล่าปีเป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้าเฮียนเต้ก็เกรงใจ จึงสั่งทหารให้จัดที่นั่งให้เล่าปีเสมอกับที่นั่งเจ้าเมืองไว้ตรงปลายสัตว์ของที่ประชุม กวนอูเตี๋ยวหุยจึงย้ายมายืนข้างหลังเล่าปี อ้วนเสี้ยวแจ้งข่าวศึกที่ซุนเกียนแตกทัพมานั้นให้ที่ประชุมทราบ แต่ปกปิดเรื่องเปาซิ่นเจ้าเมืองเจปัก ให้เปาตงผู้น้องยกทหารไปชิงเข้าตีด่านกิสุยกวนแล้วแตกพ่ายมา โดยเปาตงตายในที่รบ และเรื่องอ้วนสุดไม่ส่งเสบียงแก่กองทัพซุนเกียนเสียไม่ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบ ในขณะที่กำลังประชุมกันอยู่นั้น หัวหยงได้ยกทหารออกจากด่านกิสุยกวน ตรงมายังค่ายของกองทัพปฏิวัติ เห็นธงประจำตัวอ้วนเสี้ยวผู้บัญชาการใหญ่ก็ยกมาที่หน้าค่าย แล้วให้ทหารเอาหมวกเกราะของซุนเกียนครอบไว้บนปลายหอก ชูขึ้นแกว่ง แล้วเยาะเย้ยว่า นี่เป็นหมวกแม่ทัพของพวกกบฏ ให้เจ้าของหมวกรีบมารับเอาไป แล้วว่าผู้ใดเป็นนายของเจ้าของหมวกนี้ หากมิใช่สุนัขขี้แพ้แล้ว อย่ามัวลอยตัวหลีกภัยอยู่ต่อไป ให้รีบโผล่หัวออกมาจากกระดอง มาลองเพลงทวนกับเราสักหน่อยจะเป็นไร ทหารรักษาการจึงเอาความไปรายงานแก่อ้วนเสี้ยวในที่ประชุม อ้วนเสี้ยวจึงถามว่าจะมีผู้ใดอาสาไปรบด้วยหัวหยง ขณะนั้นยูสดทหารเอกของอ้วนสุดลุกขึ้นขออาสา อ้วนเสี้ยวเห็นเป็นลูกน้องของน้องชายตนจึงรีบอนุญาตแล้วจัดทหารออกจากค่ายไปรบด้วยหัวหยง กลองศึกของทั้งสองฝ่ายดังขึ้นไม่นานก็หยุดลง ทหารที่ติดตามยูสดวิ่งหนีกลับเข้าค่ายแล้ว เข้าไปรายงานให้อ้วนเสี้ยวทราบว่ายูสดประลองเพลงทวนกับหัวหยงได้เพียงสามเพลง ก็ถูกหัวหยงเอาเง่าฟันตายคาหลังม้า อ้วนเสี้ยวไม่รู้กำลังทหารยังคงคิดที่จะเอาอ่อนสู้แข็งต่อไป จึงถามที่ประชุมว่าจะมีใครอาสา ดังนั้นฮันอกเจ้าเมืองกิจิ๋วจึงเสนอให้พัวหองทหารเอกของตนเป็นผู้ไปตัดศีรษะหัวหยง อ้วนเสี้ยวก็อนุญาตแล้วจัดทหารให้พัวหองยกไป เสียงกลองศึกดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่นานก็เงียบลงเหมือนครั้งก่อน เพราะพัวหองรำขวานใหญ่เข้ารบด้วยหัวหยง ได้เพียงสามเพลง ก็ถูกหัวหยงเอาเง่าฟันตกม้าตายอีกคนหนึ่ง ทหารที่ติดตามก็พากันหนีเข้าค่ายมารายงานให้อ้วนเสี้ยวทราบ ที่ประชุมฟังรายงานแล้วก็ตกใจ อ้วนเสี้ยวจึงกล่าวขึ้นว่า หัวหยงมีฝีมือกล้าแข็งนัก เสียดายที่อัศวินยอดฝีมือของข้าพเจ้า คืองันเหลียงและบุนทิวมิได้ติดตามมาด้วย มิฉะนั้นเราคงไม่แพ้ต้องสูญเสียทหารเอกถึงสองคนดังนี้ แล้วฝืนใจถามที่ประชุมว่า ครั้งนี้จะมีผู้ใดอาสาไปปราบหัวหยง ในขณะที่ที่ประชุมนิ่งอึ๋งอยู่นั้น ก็มีเสียงดังกังวานมาจากด้านหลังของที่ประชุมว่า ข้าพเจ้าขออาสาไปตัดหัวหัวหยงเอง สิ้นเสียงลง อ้วนเสี้ยวและทุกคนต่างหันมองไปทางเจ้าของเสียงนั้น เห็นชายหนึ่งสูงหกศอก หนวดยาวเส้นละเอียดดังใยไหม หน้าแดงดังผลพุทราสุก ปากแดงดังฉาดแต้ม คิ้วดังตัวไหม ดวงตายาวดังนกการเวศ ศีรษะโพกด้วยผ้าไหมสีเขียวใบไม้ สวมเกราะชุดออกศึก ในมือถือเอาเง่ายาว สิบเอ็ด ศอก หนัก แปดสิบสอง ชั่ง สีดาทน ยืนแน่วแน่ ใบหน้าผินไปทางประตูค่าย ดังสูงส่งหน้าเกรงขามยิ่งนัก นั่นคือกวนอูแห่งเมืองไก่เหลียง น้องรองแห่งคำสาบานสวนท้อ อ้วนเซียวเห็นกวนอูยืนอยู่ข้างหลังเล่าปี หาใช่ที่สำหรับทหารเอกไม่ จึงสงสัยแล้วถามขึ้นว่า ท่านนี้มีชื่อและตำแหน่งใดในกองทัพ การถามทั้งนี้แสดงว่าอ้วนเสี้ยวความจำเสื่อม หรือก็หูตึง เพราะกองซุนจ้านเคยแนะนำมาครั้งหนึ่งแล้ว ในตอนที่อ้วนเสี้ยวเห็นเล่าปีกวนอูเตี๋ยวหุยยืนอยู่ข้างหลังกองซุนจ้าน หรือมีมิฉะนั้นก็เป็นการฟังคำแนะนำโดยไม่สนใจและไม่ใส่ใจ หรือมิฉะนั้นก็ต้องการจะหักหน้าคนอื่นว่ามีตำแหน่งแหล่งที่ต่ำไม่สมฐานะ กองซุนจ้านจึงลุกขึ้นรายงานซ้ำอีกว่า ท่านผู้นี้คือกวนอูเป็นน้องร่วมสาบานของเล่าปี มิได้มีตำแหน่งใดๆในกองทัพ เป็นเพียงทหารเลวถือเกาทันหน้าม้าเล่าปีเท่านั้น อ้วนเซียวได้ฟังคำก็โกรธจัด รองตวาดไปทางกวนอูว่า ไอทหารเลวไม่รู้ที่ต่ำที่สูง บังอาจมาพูดต่อหน้าเจ้าเมืองผู้ใหญ่ ขันอาสาจะไปรบด้วยหัวหยงทหารเอก เป็นการตีตัวเสมอทหารเอก ดูหมิ่นแม่ทัพนายกองทั้งปวง แล้วก็สั่งทหารให้ไปขับกวนอูออกจากที่ประชุม โจโฉเห็นเหตุการณ์ทั้งนั้นโดยตลอด พินิจดูบุคลิกลักษณะท่วงท่าของกวนอูและน้ำเสียงอาสาศึกแล้ว สง่างามน่าเกรงขามยิ่งนัก เห็นทีจะได้การ ครั้นได้ยินอ้วนเสี้ยวสั่งทหารให้ไปไล่กวนอูออกจากที่ประชุม จึงรีบลุกออกไปขวางหน้าทหารไว้ บอกให้หยุดไว้ก่อน แล้วก้าวออกมาตรงหน้าอ้วนเสี้ยวแล้วว่า ท่านอย่าเพิ่งโกรธก่อน ท่วงทีกวนอูนี้จะมีฝีมือกล้าหาญอยู่ จึงกล้าขันอาสา ถ้าไม่สมดังปากวาจาจึงจะเอาโทษถึงตาย แล้วโจโฉจึงได้กล่าวกับอ้วนเสี้ยว ขอให้มีบัญชาให้กวนอูออกรบด้วยหัวหยง
อ้วนเสี้ยวว่ายังไงกวนอู เป็นแค่ทหารเลว หากออกไปรบ หัวหยงจะหมิ่นว่ากองทัพของตน สิ้นแล้วทหารเอก จะหัวเราะเยาะ โจโฉยืนยันท่าทีเดิมว่า ข้าพระเจ้าเห็นรูปร่างกวนอูนี้ ใหญ่โต คมสัน เห็นสมเป็นทหารเอก หัวหยงจะไม่รู้ว่านี่เป็นทหารเลว
เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าโจโฉมองเห็นความเป็นทหารเอกที่ซ่อนอยู่ในตัวทหารเลว มองเห็นถึงเพชรเม็ดงามที่ประกายแสงแวววาม กวนอูได้ยินโจโฉกล่าวเช่นนั้นแล้ว เห็นอ้วนเสี้ยวยังลังเล ในขณะที่เล่าปี่หันหลังพยักหน้าเห็นด้วย กวนอูจึงกล่าวขึ้นว่า ข้าพระเจ้าจะขออาสาออกไปครั้งนี้ ถ้าไม่ได้ศีรษะฮัวหยงเข้ามา ขอท่านจงเอาศีรษะข้าพเจ้าไว้แทนเถิด แล้วก้าวออกมาจากด้านหลังของเล่าปี่ ยืนมั่นระหว่างกลางที่ประชุม มือกระชับง้าวไว้แน่น อ้วนเสี้ยวเห็นดังนั้น อนุญาตให้กวนอูออกไปรบกับฮัวหยง และสั่งให้จัดทหารยกตามไป โจโฉเห็นเช่นนั้น ก็ยิ้ม ยกมือเป็นท่า แล้วหยิบสุราจอกอุ่นไว้ ส่งให้กวนอู อวยพรให้ทำการสำเร็จ กวนอูไม่รับสุราจอกนั้น เอามือกุมง้าวแน่น และก้าวเท้าออกไปอย่างหน้าค่าย ฮัวหยงเห็นท่าทางมั่นคง และโฉมหน้ากวนอู ก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ทหารธรรมดา เสียงกลองศึกดังสนั่น หัวหยงและกวนอูเผชิญหน้ากันในกลางทุ่ง ทั้งสองประลองฝีมืออย่างรวดเร็ว รวดเร็ว ดุเดือด และน่าตื่นตาตื่นใจ กองทัพปฏิวัติและทหารฝ่ายอ้วนเสี้ยว ต่างยืนมองเหตุการณ์ด้วยความตื่นเต้น